ว่าดูเรื่องนี้แล้วหิว
ครับ
เพราะมันจะมีการกินกันทุกตอนเลย
การเล่าเรื่องผ่านอาหารในเรื่องนั่นเอง ห้า เมนูสุดประทับใจจาก Reply หนึ่งเก้าแปดแปด
ผมบีเป็นคนเขียนบทครับ
ผมบอยเป็นคนตัดต่อลำดับภาพครับ
และนี่คือช่องหนังติดมันครับ ช่องที่คนทำหนังตัวเล็กๆฮะหลังห้อง <laughs> จะมาชวนคุณเนี่ยคุยหนังเพื่อให้ดูหนังได้มันขึ้นครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปแบบพิเศษนิดนึง เพราะว่ามันเกิดจากการที่พี่บีไปอยู่หลงมาจากไหนไม่รู้ เพิ่งไปดูซีรีส์
งง
Reply หนึ่งเก้าแปดแปด ที่คนเขาดูกันทั้งโลกมาแล้ว
ช้าไปหรือเปล่าไม่รู้
โอ้ช้ามากเลยแหละ
<laughs>
เรารู้สึกว่า Reply เนี่ยมันมีแง่มุมที่ช่องอื่นๆ คนคนทำคอนเทนต์อื่นๆเนี่ยได้พูดถึงออกไปค่อนข้างแบบเยอะ
อืม
มากๆแล้ว แต่มันจะมีอยู่แง่มุมหนึ่งที่เรารู้สึกว่าแง่มุมน่ารักน่ารัก แต่ว่ามันแฝงด้วยทักษะวิธีการเล่าเรื่องได้อย่างน่าสนใจ
อ่า
นั่นก็คือการเล่าเรื่องผ่านอาหารในเรื่องนั่นเอง
คือถ้าดูโดยที่ไม่ได้คิดอะไรเราจะรู้สึกว่าดูเรื่องนี้แล้วหิว
ครับ
เพราะมันจะมีการกินกันทุกตอนเลย ซึ่งพอเราดูอย่างนี้ปั๊บ เอ้ย ทำไมเขาถึง เขาถึงมี ทำไมเราถึงรู้สึกว่าเขากินอะไรเงี้ยกันทุกตอนเลยก็เลยไปนั่งแกะนั่งดูอย่างละเอียด
อืม
ก็ค้นพบว่า เฮ้ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ เพราะว่าอาหารเนี่ยมันถูกเล่าตั้งแต่ฉากแรกละ
อืม
เปิดเรื่องมาถึงเนี่ยเด็กๆนั่งดูทีวีกันอยู่สิ่งแรกเลย situation เลยคือคุณแม่เนี่ยเรียกไปกินข้าวทีละคนอ่าถ้าจำกันได้
อ่าก็ ใช่ใช่ก็จะเป็นทั้งฉากที่เล่าว่าใครอยู่ตรงไหนในซังมุนดง อยู่ตรงไหนในซอยนี้ เราก็จะได้เห็นแบบภาพของความสัมพันธ์ของคนในครอบครัว อุปนิสัยใจคอในเบื้องต้นอะไรพวกนี้ซึ่ง
เขาเรียกว่าเล่าผ่านการกินอาหารเลย
ได้ครับ เลยคลิปนี้เลยเป็นที่มาของ ห้า เมนูสุดประทับใจจาก Reply หนึ่งเก้าแปดแปด คลิปนี้เรามีผู้สนับสนุนครับ คือ DominMie บะหมี่แห้งตัวจริง อร่อยมาก ท้าให้ลอง ที่ทำให้เราได้ทำคลิปกันในวันนี้ครับผม ไปกันที่เมนูแรกเลยครับ เมนูนี้นี่เป็นเมนูที่ชื่อว่าไส้กรอกชุบไข่ของแม่ซอนอู
เป็นเมนูที่มันอยู่ในตอนสอง
ครับผม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าดูดีๆเนี่ยครับคุณแม่ซอนอูเนี่ยถูกบูลลี่เรื่องฝีมือการทำอาหารตั้งแต่ฉากเปิดตัวเลย
อืม
ฉากแรกที่แต่ละบ้านเขาไปกินอาหารกันในครอบครัวเนี่ยครอบครัวของคุณแม่ซอนอูเนี่ยเปิดมาฉากแรกคือซอนอูกินข้าวแล้วเจอเปลือกไข่
อืม
บูลลี่กันตรงนี้เลยว่าแม่ทำอาหารไม่อร่อย
ทำไม่เก่งอ่ะเออทำไม่เก่งแล้วก็ดูจะมีอุปนิสัยแบบซุ่มซ่าม
เออ อืม
คือต้องปู character ของแม่ของบ้านซอนอูก่อน ว่าจริงๆคือแม่เลี้ยงเดี่ยว
อ่า
กับซอนอู และก็ตัวน้องสาวคนเล็กๆน่ารักน่ารักคนนั้นหนึ่งหนึ่งคน
อ่า
อืมซึ่งมันก็อาจจะแสดงให้เห็นว่ายุ่งอ่ะไม่ใช่แค่ซุ่มซ่ามอ่ะคือยุ่งแบบดูลูกคนเล็กดูลูกคนโตบางทีมันทำอะไรแล้วหลงหลงลืมลืมกันไปบ้างก็อาจจะเป็นอย่างนั้นอืม
เออใช่ และก็มาขยี้ไอ้นิสัยความหลงหลงลืมลืมเนี่ยในตอนที่สองครับ
ครับ
ที่เล่าว่าคุณแม่ซอนอูเนี่ยได้ทำข้าวกล่องให้กับซอนอูโดยที่ทำเมนูที่พื้นมากๆเลยก็คือทำไส้กรอกชุบไข่คือดูวิธีการก็คือซื้อไส้กรอกมาเหมือนโบโลน่าใหญ่ๆฮะหั่นชุบไข่ทอดราดซอสมะเขือเทศดู
อ่า อ่าอ่าอ่า เป็นเมนูที่เรียกได้ว่าทำไม่อร่อยยากมากนะ
ทำให้ไม่อร่อยเนี่ยยากกว่าทำให้อร่อย
ใช่
แม่เราไม่ใช่เราคิดไปเองนะครับคือในเรื่องเนี่ยซอนอูก็เอาข้าวเนี่ยไปกินเป็นมื้อกลางวันด้วย
อ่าอ่า
แล้วก็เพื่อนๆก็มากินเพื่อนๆไอ้ดงระยงเนี่ยยังบอกเลยว่าเฮ้ยเมนูเนี้ยใครทำก็ต้องอร่อย
เออ
พอซัดเข้าไปเท่านั้นแหละแม่งคายเลยบอกว่ามันเค็ม
อืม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 
จองฮวานก็พยายามมาช่วยเพื่อนบอกกูก็ไปบูลลี่แม่เขามากูกินให้ดูเอ้ยเปลือกไข่วะ <laughs> ขยี้ด้วยขยี้ด้วย
<laughs> เออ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 
มันเลยทำให้ยิ่งเห็นว่าโอ้โหขนาดเมนูง่ายๆอย่างเงี้ยแม่ยังแบบ
แม่ยังไม่รอด
ยังไม่รอด
เออ เออ
แต่ซอนอูเขาจะรู้สึกนะเขาก็จะเถียงเพื่อนว่าแบบเฮ้ยแต่แม่ก็ยังอุตส่าห์ทำให้นะในขณะที่ไอ้แม่คนอื่นๆบางทียังยังทำของสำเร็จรูปหรือว่าเอ้ยยังไม่มีเวลาทำกับข้าวให้ให้ลูกไปซื้อเอง
อืม ก็แสดงให้เห็นถึงว่าถึงเขาจะไม่ได้มีความพร้อมเหมือนคนอื่นแต่แบบแม่เขาใส่ใจอ่ะเออ
อ่า อ่า
เออเออ
แล้วเรื่องราวมันก็มาขยี้ไอ้ตัวข้าวกล่องเนี่ยฮะด้วยการที่ว่าวันนั้นเนี่ยซอนอูเนี่ยไปทำธุระแล้วก็เหมือนไปกินข้าวกันมาละแล้วจังหวะกลับบ้านมากำลังจะเข้าบ้านเนี่ยถึงนึกขึ้นได้ว่าเฮ้ยยังเหลือไอ้ข้าวกล่องตรงนี้ยังกินไม่หมด
อืมโอ้ถ้าเป็นเราก็คงแบบเบื่อเบื่อเนาะ
เออ
คงแบบแกล้งทิ้งหรืออะไรพวกนี้ไป
เออคือมีใจหยาบตั้งแต่หนึ่งคือให้แม่เห็นเลยเอ้ยม้าผมกินไม่หมดให้แม่ทิ้งอันนี้ใจหยาบสุด
เออ เออ
หยาบน้อยหน่อยนะเดี๋ยวไปเทหน้าบ้าน
ไปเทหน้าบ้าน
แต่ซอนอูเราเด็กดีของเราเนี่ยเขาทำอย่างนั้นไม่ได้ตัวละครเนี่ยก็เลือกที่จะนั่งกินเลยแอบกินอยู่ข้างบ้านนั่งซอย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 
อืม
ให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยเอาไปให้แม่
อื
แม่ถามด้วยอร่อยไหมลูก
ม อืม
ลูกก็ อะไรนะครับแม่ <laughs> เศษเปลือกไข่ติดปาก
<laughs> ก็แสดงให้เห็นถึง character เป็นการปู character ที่ดีมากว่าว่าแม่เลี้ยงเดี่ยวใส่ใจลูกตัวลูกเองก็โอ้โหรักคุณแม่มากๆคือแบบ
เออ อืม
คือแสดงความรักว่าคิดถึงจิตใจแม่ถ้าเกิดว่าแบบอาหารเราเหลือกลับบ้านไปแม่จะรู้สึกยังไง
เราจะเห็นเลยว่าซอนอูไม่เคยพูดเลยว่าแม่ทำไม่อร่อย
เออ
ก็จะโกหกเลยอร่อยครับได้ครับกินหมดการเลือกเมนูนี้มาเนี่ยแล้วก็ทำซิทของของอาหารที่ไม่อร่อยเหลือข้าวกล่องเนี่ยมันก็เลยฉลาดสองอย่างอย่างแรกเลยเนี่ยการเลือกเมนูนี้มันทำให้เห็นถึงความทำไม่เก่งจริงๆของคุณแม่ซอนอูเพราะเป็นเป็นเมนูที่ง่ายมาก
ก็กินไปเออ ครับ อืม
ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เล่า character ซอนอูว่าเขารักแม่มากห่วงแม่มากแล้วตอนหลังเนี่ยพอคุณแม่จะไปแต่งงานใหม่เนี่ยเขาก็จะเป็นคนที่ แบบเสียใจรับไม่ได้ที่สุดเนี่ยก็เลยถือว่าเป็นหมากที่ชาญฉลาดมากในการเลือกมาเล่าสิ่งนี้ในวันนี้นะครับ
อืม ไปต่อกันที่เมนูที่สองครับเมนูนี้เป็นเมนูประจำบ้านด็อกซอนนางเอกของเรานั่นเองนั่นก็คือยำหอยแครงฝีมือคุณแม่
อ่า พูดเลยว่าเมนูนี้เนี่ยเป็นเมนูที่หลายคนที่ดูเนี่ยน่าจะอยากกินที่สุด
ครับ
แล้วก็เป็นเมนูที่เราอาจจะเพิ่งมารู้จักมันจากหนังเรื่องนี้ตอนที่หาข้อมูลฮะไป search ดูพบว่าเป็นเมนูที่มีคลิปสอนทำเนี่ยเยอะที่สุดในเน็ตนะฮะ
คือมันต้องมีคนอยากรู้แหละว่าแบบเออไอไอเอาหอยมาเรียงเรียงอย่างนั้นแล้วแบบมันดูแบบมันดูยากนะมันดูเหมือนจะง่ายแต่มันจริงๆพอมานั่งนึกแล้วแบบเราต้องทำอะไรกับมันมากบ้างเนี่ยมันยากมากเลยนะซึ่งไอ้ความยากตรงเนี้ยมันแสดงให้เห็นถึง
เออ เออ
character ของบ้านนี้อย่างชัดเจน
เมนูนี้เนี่ยมันอยู่ในตอนที่สี่
ครับ
เป็นเรื่องราวที่เรียกว่าเส้นเรื่องเนี่ยเป็นคือพ่อกับคุณแม่เนี่ยทะเลาะกัน
อ่าอ่าบ้านด็อกซอนนี้เขาก็จะเสียงดังกันทั้งบ้านนะอืม
อ่าตีกันอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้มันมาเน้นตีกันเรื่องว่า
อืม
ตัวคุณพ่อเนี่ยเป็นคนไม่โรแมนติก เป็นผู้ชายหยาบๆอ่า
อืมอืม
แล้วก็จะเห็นเลยว่าโหคุณพ่อบ้านอื่นๆอ่ะคุณพ่อบ้านจองวานอย่างเงี้ยเขาจะแบบซื้อของให้เมียทำโน่นทำนี่ให้เมียในขณะที่โหพ่อด็อกซอนเนี่ยเมามาเละเทะอะไรอย่างงี้
<chuckles> เออใช่ใช่
จนคุณแม่น้อยใจ
อืม
แล้วคุณพ่อเนี่ยวันดีคืนดีก็บอกว่าเฮ้ยคุณแม่ทำไอตัว
หอย
ยำนี้ให้หน่อยนึง
ยำให้หน่อยอ่ะยำหอยแครงนิดนึง
อ่าแล้วคุณแม่ตอนนั้นงอนอยู่ไง น้อยใจอยู่ก็เลยบอกว่ามันทำยาก
อืมอืม
ไม่เอาดีกว่าไม่ไม่ทำให้อะไรเงี้ยก็เลยเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน
อ่าอ่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยเมื่อคืนดีกันโอ้เห็นละมีช็อตที่ซิดมันก็น่ารักนะจำได้ว่าคุณแม่เนี่ยเหมือน ไปขโมอ่าได้ร่มมาของคนอื่นมาแล้วร่มมันขาดคุณพ่อก็เลยเฮ้ยไม่เป็นไรมีร่มคันเดียวก็ได้มาเดินควงกัน
อืม มาเดินควงกันอ่าเกิดซีนโรแมนติกขึ้นมาอีก
มันเลยทำให้คุณแม่คลายใจพอคลายใจเสร็จปั๊บก็เลยมาทำยำหอยแครงเนี่ยให้กิน
อืม ซึ่งยำหอยแครงอ่ะถ้าเกิดว่าใครไป search ดูในคลิปใน YouTube ที่เขาสอนทำเอ้ยมันทำยุ่งยากกว่าที่คิดนะ
อืม คือยูทูบเบอร์ทุกช่องพูดเหมือนกันหมดเลยว่าโหมันเป็นเมนูที่ทำยากมาก
เพราะว่ามันต้องเกิดจากการต้องอ่ะได้หอยมาหนึ่ง
อืม
แงะออกมาล้างทีละตัวนะ
ใช่ คือบ้านเราเนี่ยเวลาเราไปสั่งหอยแครงลวกบ้านเราเนี่ยก็คือเอาไปลวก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 เสร็จปั๊บก็เอามาเลยไอคนกินเราก็แงะเองจิ้มกับซอสไป
เออ อ่า
อันนี้ของเขาไม่ใช่นี่เขาต้องมาเรียง
เออ
ดังนั้นเนี่ยแม่บ้านต้องแกะล้างทีละอัน
แกะล้างทีละอันล้างทีละอันราดน้ำจิ้มทีละตัวทีละตัว
เอออันนี้แปลกมากบ้านเราเนี่ยคือตัวใครตัวมันจิ้มหรือถ้าเกิดอย่างเงี้ยบ้านเราเวลายำคือราดน้ำยำไปเลย
ราดน้ำจิ้มเลยเออ
อันนี้ไม่ได้นะฮะต้องทีละอันทีละอันทีละอัน
ซึ่งมันก็แสดงให้เห็นถึงความแบบว่าถึงบ้านเนี้ยจะดูเหมือนตีกันตลอดเวลาแต่ในแง่ของการแบบเอาใจใส่การแบบอยากทำให้อยากอยากแบบแสดงความรักให้อ่ะเอ้ยมันมันแสดงให้เห็นถึงวิธีการที่แบบเอ้ยหอยมันต้องทำทีละแกะทีละอันทีละอันทีละอันพวกนี้อยู่เหมือนกันนะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อืม ผมว่าเขาฉลาดมากที่เลือกเมนูนี้เพราะว่ามันในวันนั้นของเรื่องมันยังเป็นเมนูที่ไม่ได้มีราคาแพงแต่มันทำยากมันเหมือนเป็นเป็นเมนูที่วัดใจความรักเหมือนกันคือไม่ได้ไปต้องเอาเงินไปซื้อหาแต่ต้องเอาความพยายามเนี่ยไปทำให้
อืมอืม อ่า อืมนั่นแหละครับและนี่ก็คือเมนูที่สองครับยำหอยแครงพิสูจน์รักแท้ของบ้านด็อกซอนและเมนูที่สามครับเมนูนี้น่าจะเป็นเมนูที่เห็นบ่อยที่สุดในเรื่องเลยก็ว่าได้ครับนั่นก็คือรามยอนครับเป็นเมนูสามัญประจำเพื่อน
เออ เราจะเห็นบ่อยๆฮะเวลาแก๊งนี้ไปรวมตัวกันดูหนังเล่นเกมกันที่บ้านแท็กเนี่ยเอาละเฮ้ยไอซอนอูไปทำรามยอนมาสิเออ
อ่าซึ่งก็จะกลายเป็นว่าเป็นเมนูที่สื่อถึงความง่ายๆเรียบง่ายเน้นกินเร็วเน้นอร่อยเน้นบรรยากาศการกินที่แบบสนุกสนานนะ
เหมือนกับ DominMie ครับผู้สนับสนุนคลิปนี้ของเราครับ DominMie เองเขาก็เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปฮะแต่เขาเป็นแบบแห้งครับแล้วเส้นของเขาไม่ธรรมดาฮะเพราะว่าอร่อยเนี่ยไม่แพ้เส้นสดเลยครับ
อืมวิธีการที่เขาจะให้อร่อยเหมือนเส้นสดเลยนะก็ไม่ยากเลยครับวิธีการแรกก็คือเอาไปต้มในน้ำเดือดเนี่ยสามนาที
อ่า
ถ้าใครไม่มีครัวไม่มีหม้อไม่สะดวกอะไรก็ตามเนี่ย
เออ
มีไมโครเวฟนะฮะใส่น้ำร้อนแล้วก็ใส่ไมโครเวฟเข้าไปสามนาที
โอ้สะดวกมาก
อร่อยไม่แพ้กันส่วนในซองเนี่ยเขาก็จะมีเครื่องปรุงมาให้ก็จะมีน้ำปรุงต่างๆแล้วก็มาคลุกเคล้าให้เข้ากับเส้น ใครจะเติมเนื้อสัตว์ใครชอบไส้กรอกใครชอบไข่ต้มไข่ดาวหรือเนื้อสัตว์แบบไหนก็ตามเนี่ยใส่ลงไปได้เลยและนี่ครับ DominMie ที่เรานำมากินกันในวันนี้อ่าสำหรับรสชาติของผมครับคือรสไก่เผ็ดแซ่บมะนาวรสชาติเป็นไงเดี๋ยวผมลองชิมให้เธออืมอย่างแรกเลยคือตัวเส้นฮะ
อืม
เหนียวนุ่มจริง
โอ
เหมือ้นเส้นสดจริงเหมือนเราบีบออกมาจากแบบเครื่องทำเส้นอ่ะ
อ่า
เออแล้วก็เอาไปคลุกกับน้ำยำอะไรต่างๆพวกเนี้ยไม่อืดแน่นอน
อ่า
อืมแล้วพอกินกับไข่ดาวกินกับผักกินอะไรกับพวกนี้ด้วยนะมันเต็มปากเต็มคำ
เข้ากัน
อืมแล้วก็หอมมะนาวขึ้นมาทันที
มาดูทางรสของผมบ้างอันนี้เป็นรสเกี๊ยวกรอบครับเฮ้ยแปลกมากเลย
อืม อืมอืม
ยี่ห้ออื่นผมไม่เคยเจอเลยนะ แล้วก็พิเศษก็คือว่าในซองเขาเนี่ยเขาจะมีเกี๊ยวชิ้นเล็กๆเนี่ยมาให้ด้วยฮะ หืม กรุบกรุบ
กรุบกรุบ
คือถ้าเป็นสายชอบ texture เนี่ย เวลากินมันจะมีเกี๊ยวกรุบกรุบ
อ่าบวกบวกเข้าไปแล้วก็จะทำให้แบบการกินมันสนุกขึ้น
แล้วก็ยืนยันเลยฮะว่าเส้นเหมือนเส้นสดจริงๆ
ใช่ครับนอกจากสองรสชาติที่เราได้กินกันวันนี้เนี่ยมีรสกะเพราแซ่บด้วย
โอ้ถูกปากคนไทยเลยรสนี้
ทั้งสามรสชาตินะฮะได้รับการรับรองจากตาฮาลาลด้วย
อ่า เรียกว่าทานได้อย่างสบายใจนะครับ
ผมว่า DominMie เป็นทางเลือกที่ดีนะเพราะว่าเป็นบะหมี่แห้งทำให้สุขภาพดีแล้วก็รสชาติก็ดีด้วย
อืม เส้นยังเด้งอยู่เลย
ใช่เส้นมันเหนียวจริงอันนี้อันนี้พูดไม่ได้อวยนะ
คือต่อให้เป็นรสเกี๊ยวกรอบก็ไม่ใช่ว่าอ่าจะไม่มีรสอะไรนะฮะ ซอสที่เขาปรุงมาเนี่ย มันให้ความรู้สึกเหมือนคล้ายๆเรากินกินบะหมี่แห้งเข้มข้นอ่ะ แต่มีซอสคลุก
เออเออ ใช่แต่ของผมเนี่ยกับแก้มได้เลยนะ
ๆ มีความเป็นยำๆ
ไม่ไม่ไม่ยำ
ใครสนใจนะครับ ตอนนี้ DominMie เนี่ยมีขายอยู่ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปครับ จะพารากอน เอ็มคอเทีย เอ็มโพเรียมนะครับ หรือว่าจะเป็นวิลล่า เดอะมอลล์ แฟมิลี่มาร์ท โลตัส ท็อป มีหมดเลยครับผม หรือถ้าไม่สะดวกนะครับ ตอนนี้ก็มีขายทางออนไลน์ฮะ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee Facebook ของ DominMie
อืม
โดยเฉพาะนี่ฮะ ไลน์ แอท DominMie ครับผม เป็น Official เนี่ย ในนั้นเนี่ยจะมีโปรโมชั่นใหม่เนี่ย เรียกว่ามาอยู่เรื่อยๆให้เราติดตาม
ใครที่ยังไม่ได้ลองเปิดใจนะฮะขอให้ DominMie เป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับการหาอะไรกินง่ายๆนะครับเพราะว่า DominMie คือบะหมี่แห้งตัวจริงอร่อยมากท้าให้ลองครับผมกลับมาที่วัยรุ่นซังมุนดงครับผมรามยอนเนี่ยมันก็เป็นเมนูสามัญประจำวงเพื่อนแล้วก็ทำกินง่ายๆจริงๆซึ่งเมนูเนี้ยมันแทบจะอยู่ในเกือบๆทุกทุกตอนเลยก็ได้ถ้าแบบว่ามันไปอยู่บ้านแท็กที่ไรนะอย่างน้อยต้องมีการกินแต่ว่าฉากที่สำคัญเนี่ยมันอยู่ใน
อ่า อืม
อี พี แปด
เป็นครั้งแรกที่ปกติเราจะเห็นซอนอูเนี่ยเป็นเชฟประจำที่ทำแต่ตอนนี้อยู่ดีๆก็มีการโอน้อยออกหาเชฟคนใหม่มาทำแล้วหวยก็ไปออกที่จองฮวานที่ไม่ปกติไม่เคยทำให้แก๊งเพื่อนกินมาก่อน
ครับ อืมอืม จอวานก็จะเป็นคนขรึมๆจะมีความเป็นแบบว่า
เออ
พี่ใหญ่ประจำประจำทีมอยู่ประมาณนึงเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ยอมใครง่ายๆเออ
อ่า ซึ่งตัวจองวานเองเนี่ยก็มีความไม่มั่นใจในการทำเพราะว่าปกติเนี่ยทำให้แค่พี่ชายกิน
อ่า
อ่าแต่สุดท้ายแล้วอ่าก็ต้องจำใจไปทำ ทีนี้คำถามคือตอนที่ดูก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมอยู่ดีๆมาปั้นในตัวนี้ทำราเมงวะ
ครับ
เฮ้ยทำไมรามยอนวะเกิดอะไรขึ้น
อืม
จนกระทั่งไปแกะโครงสร้างดูถึงรู้ว่าตอนแปดเนี่ยฮะมันกำลังเล่าเรื่องราวของพี่ชายของจองวานเนี่ยกำลังจะต้องไปผ่าตัดหัวใจ
ก็คือจองบงที่ต้องไปผ่าตัดหัวใจเขาปูมาแล้วว่าจองบงไม่ค่อยแข็งแรงตั้งแต่เด็กๆอืม
อืม แล้วเหมือนกับว่าทั้งตอนเนี่ยตัวจองวานเนี่ยก็มีความไม่สบายใจเป็นห่วงพี่ชายอยู่
อืม
อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับตัวรามยอนนี่ล่ะ ตัวจองวานเนี่ยปกติแล้วเขาจะทำรามยอนเนี่ยให้กินเฉพาะพี่ชายกินเท่านั้นแล้วก็เป็นเมนูโปรดของพี่ชาย
อืม อืม
มันเลยอาจจะถูกเข้าใจได้ว่าเฮ้ยเนี่ยมันมันเหมือน ภารกิจเนี่ยมันกลับมาทำให้จองวานเนี่ยนึกถึงพี่ชายขึ้นมาอีกครั้งแล้วผลก็คือตัวจองวานเนี่ยเขาก็ทำรามยอนเนี่ยสูตรแบบ เดียวกับที่กินกับพี่ชายคือมีของอะไรในตู้เย็นที่เหลือก็ใส่ใส่ใส่มา
ก็อาทิพวกไส้กรอกไข่อะไรพวกนี้กิมจงกิมจิอะไรก็โยนโยนเข้าไป
อ่า ดูเป็นของเหลือจากมื้ออื่นๆ
เออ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 
จำได้ว่าตอนที่เอามาวางเนี่ยเพื่อนๆมองหน้ากันงงเลยเพราะว่าเฮ้ยปกติซอนอูไม่ทำแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ยมีทุกอย่างมาปนๆกันแต่ตัวจองวานบอกว่าเฮ้ยก็เนี่ยเป็นสูตรที่พี่ฉันสอน
อ่าให้กูทำก็ต้องกินอย่างนี้สิเออ
เออแล้วแท็กกินแล้วบอกว่าเอ้ยดูหน้าตามันแปลกๆนะเฮ้ยแต่มันอร่อยอ่ะ
อ่า
ไอ้ตัวจองวานถึงแบบว่ารู้สึกว่าเออเมนูที่พี่ฉันสอนเนี่ยเอ้ยมันได้ว่ะแล้วมีข้อสังเกตอีกอันนึงคือถ้าดู หนังไปจนจบเนี่ยเราจะรู้ว่าตัวจองบงเนี่ยสุดท้ายแล้วเขาจะกลายเป็นเชฟชื่อดัง
อ่าอ่าอ่า
มันก็จะมีการปูว่าพี่จองบงเนี่ยทำอาหารอร่อยอยู่ในหลายๆจุดโดยที่มีประโยคนึงฮะของด็อกซอนด็อกซอนเนี่ยเขาเคยบอกเพื่อนว่าพี่จองบงเนี่ยทำรามยอนอร่อยที่สุดในโลกถ้าอยากกินรามยอนอร่อยที่สุดในโลกต้องให้พี่จองบงทำ
อืม อืม
ก็เลยอนุมานได้ว่าเฮ้ย การแต่ว่าพี่จองบงเนี่ยก็ยังให้จองวานทำให้กินอยู่บ่อยๆแหมมันก็อาจจะอนุมานได้ว่าเออ
อืม
ตัวเองทำอร่อยก็จริงแต่ก็อยากชิมฝีมือน้องอ่ะ
เอ่อเหมือนแบบจริงๆเป็นการแสดงความรักกันนะแล้วผมมองว่าลามยอนของเหลือที่มารวมๆใส่ใส่อะมันเหมือนคนในตรอก
เออ อ่า
ซังมุนดงเหมือนกันนะคือแบบ มีความไม่ประติดประต่อกันมีความไม่ไม่สมบูรณ์อ่ะแต่ว่าเอามารวมกันแล้ว
เฮ้ย
เรื่องเนี้ยอร่อยนะเออลงตัวซะอย่างนั้นก็นี่ก็อาจจะเป็นความหมายของเมนูรามยอนเมนูสามัญประจำซังมุนดงที่เราได้ดูกันตลอด
ลงตัวซะอย่างนั้น
ยี่สิบ กว่าตอน ไปต่อที่เมนูที่สี่นะฮะนั่นคือเมนูที่เรียกได้ว่าซุปสาหร่ายของแม่ดงระยง ดงระยงก็คือคนที่ฮาๆที่สุดในเรื่องที่ใส่แว่นแล้วก็หัวเราะ
อืม
อใช่ไหมอืม
ใช่ฮะ เห็นเป็นตัวฮาตัวโจ๊กของกลุ่มอย่างนี้ฮะ ปรากฏว่าเส้นเรื่องเขานี่ดราม่ากว่าเพื่อนๆเลย
โอ้โหดราม่าสุดเลย
ใช่
ก็คือมีพ่อเป็นครูใหญ่ที่ success มากๆในชีวิต
อ่าแล้วแต่เป็นครูดุด้วยนะ เป็นครูปกครองเฮี้ยบด้วย
เออดุด้วย เออเออเออ
ในขณะที่คุณแม่เนี่ยเขาเป็น working woman
อืมอืมั
ว นๆทำแต่งานไม่ได้มีเวลามาดูแลลูก คือที่ผ่านมาเมนูต่างๆที่เราเล่ามาเนี่ยมันเหมือนเป็นเมนูที่การใช้อาหารเนี่ยในการแทนความรักความสัมพันธ์
อืม
แต่เมนูนี้กลับกลายเป็นเมนูพิเศษ เพราะมันเป็นเมนูที่เกริ่นมาแล้วสุดท้ายแล้วไม่ได้กินซะอย่างนั้น ก็คือดงระยงเนี่ยเขาวันๆเนี่ยแต่ละปีแทบจะไม่มีเวลาได้เจอหน้าแม่ไม่ได้กินข้าวกับแม่เลยแม่ต้องรีบไปทำงานแต่เช้า ยกเว้นว่าในวันเกิดเขาบอกว่าคุณแม่เนี่ยจะรู้สึกผิด ดังนั้นปีหนึ่งเนี่ยมีมีวันเกิดเนี่ยที่คุณแม่เนี่ยจะทำกับข้าวฝีมือตัวเองมานั่งกินกับดงระยง
อืม
และในเมนูหนึ่งของคุณแม่ที่ดงระยงเนี่ยชอบมากเลยก็คือซุปสาหร่าย
อืม
ใส่เนื้อวัวชิ้นใหญ่ๆโอ้โห
อืมอืม
แล้วเขาก็คาดหวังว่าเฮ้ยเนี่ยวันเกิดยังไงก็จะต้องได้กิน และปีเนี้ยคุณแม่ก็สัญญาไว้ละ
ครับ
แต่พอเช้ามาถึงเวลาขึ้นมาจริงๆเนี่ยคุณแม่ติดงานแล้วก็ทิ้งโน้ตกระดาษไว้ว่าเอ้ยเอาเงินนี่ไปซื้ออยากกินอะไรก็กินไปนะ
อืมเศร้าเลย
เศร้าเลยดงระยงก็เลยเสียใจมากแล้วก็เป็นกลายเป็นว่าเป็นซิดที่หนีออกจากบ้านไปจนเพื่อนๆเนี่ยต้องนั่งรถไปตาม
ไปตาม อืม
ซึ่งการไปตามนั้นก็จบที่ด็อกซอนกับแท็กก็มีซีนหวานกันที่ทะเล ทุกคนลืมดงระยงหมดแหละผมเดานะ
ครับ <laughs>
แล้วเราก็คาดหวังว่าเฮ้ยการกลับมาบ้านเนี่ยเราคาดหวังนึกว่าดงระยงกลับมาพ่อแม่จะแบบเฮ้ยตกใจลูกลาวหายไปทำกับข้าวให้กินภาพอบอุ่นเกิดขึ้นแน่นอนเลยบิ้วมาขนาดนี้
อืม อืม
ปรากฏว่าไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าดงระยงเนี่ยหนีออกจากบ้าน
อืมอืมอืม
แล้วก็กลายเป็นการปิดตำนานไอ้เมนูเนี้ยในตอนอะโดยที่ไม่ได้เห็นไม่ได้กิน fail fail ไป
อืม
จนเรานึกว่าเราลืมละลืม
เรานึกว่าเราจะไม่ได้เห็นซุปสาหร่ายแล้วเราจะได้เห็นความ
ใช่ครับ
fail ไปตลอดเรื่องเออ
ห้าตอนต่อมาฮะดงระยงเขาหลังจากที่หนีออกจากบ้านไปเขาก็เหิมเกริมไปเข้าแก๊งซิ่ง
<laughs> เป็นทำเป็นตัวอยากทำตัวเป็นเด็กมีปัญหา
อยู่กับเพื่อน เออ ก็ไปซิ่งมอไซค์แล้วมอไซค์คว่ำ
<laughs> เออ เออ
กลายเป็นเรื่องเป็นราวแล้วก็คุณแม่ก็มาโรงพักมาอะไรอย่างนี้ไป ปรากฏว่าพอบาดเจ็บล้มตายกันอย่างนี้เกิดขึ้นปุ๊บคุณแม่คราวนี้ก็เลยสละเวลาละ ตอนเช้าตื่นมาอาจทำไอ้ซุปสาหร่ายเนี่ยให้กิน
อ
เอือเป็นเหมือนเหมือนแม่เริ่มรู้แล้วเออการที่เขาไม่มีเวลาให้ลูกเนี่ยมันทำให้ลูกเนี่ยเริ่มเป็นเด็กมีปัญหา
ม ไม่เป็นปัญหา
อืม
อืม
ก็เลยเกิดเป็นซีนอบอุ่นขึ้นมานะครับ
ซึ่งตัวซุปสาหร่ายเนี่ยในความเชื่อของคนเกาหลีเองเนี่ยฮะ
อืม
เขามักจะทำให้ผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องกิน
อ่า
แบบว่าหรือแม้กระทั่งแบบถ้ามีลูกเกิดใหม่ขึ้นมาเนี่ยเอาซุปสาหร่ายนี้ไปกินนะแบบมีสุขภาพดีซึ่งมันสื่อให้เห็นถึงการกำเนิดนะก็ซุปสาหร่ายในความความคติของคนเกาหลี
อืม อืม มันเลยเป็นเหมือนเป็นเมนูที่แทนความรักโดยเฉพาะความรักของแม่ลูก
อืม
ซึ่งผมว่ามันลงตัวกับความรักความอบอุ่นของแม่ลูกมากเลยนะฮะ เพราะตัวซุปสาหร่ายเนี่ยรสชาติมันจะไม่ได้จัดจ้าน แต่มันจะอูมามิด้วยด้วยรสของสาหร่าย
อ่า อ่า เค็มๆ ติดหวานๆ
อืม
อุ่นๆ เข้าไปในใจ กินแล้วรู้สึกดี
ซึ่งน่าจะเหมือนกับความรักของพ่อแม่นะฮะที่มันไม่ได้แบบจัดจ้านเหมือนหนุ่มสาว
อืม
มันอบอุ่น มันช่วยปลอบประโลมเราให้กำลังใจเรา แล้วก็มีคุณค่าทางอาหาร
และเมนูสุดท้ายฮะ ที่เราเลือกมาก็คือข้าวผัดกิมจิของพ่อโบราครับผม
อ่าซึ่งจะอยู่ใน
อืม
อี พี ยี่สิบ นะครับ เมนูอื่นๆที่เราเลือกมาเนี่ยจะเป็นเมนูที่คุณแม่ทำให้คุณลูก
อืม
มีเฉพาะเมนูนี้นะฮะที่เป็นคุณพ่อเนี่ยทำให้บ้าง
อ๋อ ซึ่งโดยท้องเรื่องเนี่ยจริงๆ คือพ่อของตัวโบรา ก็คือ ก็คือพ่อของด็อกซอนนี่แหละ
อ่า
เขามีปัญหากัน เพราะว่าโบราเนี่ยเริ่มไปเป็นเด็กกิจกรรมแล้ว เริ่มไปประท้วงตามยุคสมัยที่มันเกิดขึ้นในท้องเรื่องอะไรเงี้ย
อืม อืม
ก็จะมีความปัญหากันระหว่างเรื่อง gap generation แหละ พ่อไม่ชอบที่ลูกไปทำอย่างนี้ แต่ตัวลูกก็แบบ ไม่ ฉันจะเป็น activist ฉันจะเป็นนักกิจกรรมนู่นนี่นั่นอืม
อืม แล้วก็จำได้ว่าณวันที่จับได้ว่าโบราเนี่ยออกไปก่อม็อบเนี่ยโกรธมาก
อืม
แล้วก็สั่งห้ามใครเอาข้าวให้โบรากินเลย
อืม
ให้ลูกมันอดไปให้มันสำนึกผิด
อืม เพราะว่าจริงๆเขาปูเรื่องมาว่าโบราณนี่จริงๆได้ทุกอย่างนะในบ้าน
จน อืม
คือแบบไข่ดาวเนี่ยก็ต้องยกให้โบราก่อน
ใช่
อืม อืม
แต่ว่าพอโกรธปั๊บสิ่งที่คุณพ่อทำคือไม่ให้กิน
อืม
ตัดเรื่องการกินออก แต่ทีนี้เรื่องราวเนี่ยมันเกิดในตอน ยี่สิบ ที่โบราเนี่ยกำลังจะแต่งงานออกไปคนอื่นๆในครอบครัวเนี่ยโบรารู้สึกว่าเออเขาเขาโอเคนะ
ครับ
เพราะว่าเขาสามารถพูดคุยได้ แต่มีเฉพาะคุณพ่อที่เขารู้สึกว่า ไม่สนิทกันอะ
เออ มี มีความกินแหน่งแคงใจกันนิดหน่อย
และโมเมนต์ที่เมนูนี้มันเกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นในจังหวะที่ตัวโบราเนี่ยกำลังปรึกษาซอนอูว่าเฮ้ยฉันจะมีวิธียังไงในการคุยกับพ่อหรือว่าทำให้สนิทสนมกับพ่อกว่านี้อีกนิดนึง
อืม
ระหว่างที่กำลังคิดอยู่นั้นเองเนี่ยก็เห็นว่าเวลาเนี่ยมันได้เวลากินข้าวละตัวเองก็เป็นห่วงคุณพ่อไง
อืม
ก็เลยแบบเฮ้ยซอนอูงั้นแค่นี้ก่อนนะฉันจะพาคุณพ่อไปกินข้าว
อืม
แต่ปรากฏว่าพอเปิดประตูออกมาเนี่ยกำลังจะตามคุณพ่อไปกินข้าวเนี่ยพบว่าพ่อไวกว่าฮะ
อืม อืม อืม
ผัดข้าวผัดมาให้เรียบร้อยแล้วถือกระทะพอดีเลยอย่างกับปล่อยคิวโอ้โหความเป็นลูกใจคือเราแค่เป็นห่วงกำลังจะชวนไปพ่อทำเสร็จแล้ว
พ่อทำเสร็จแล้ว ซึ่งมาทำให้ใคร ทำให้โบรากิน
อ่าแล้วพ่อก็ขยี้อีกพ่อทำข้าวผัดของโปรดโบรามาให้แน่รู้ด้วยว่าชอบอะไร
อื ม <laughs> แถมอะไร โปะไข่ดาวอีก
ของโปรดด้วย
<laughs> โปะเลย เออ
แล้วสองพ่อลูกก็นั่งกินกันในความรู้สึกโบราตอนนั้นพอเห็นนะไม่ชวนออกไปแล้วก็ไม่ แทบจะไม่ต้องพูดอะไรต่อเลยอะ
อืมอืม
เพราะสำหรับเราเราคิดว่าสำหรับโบราตอนนั้นคงจะเห็นแล้วล่ะว่าเฮ้ยมันไม่ต้องคุยอะไรกับพ่อแล้วล่ะ
อืม
มันเห็นแล้วล่ะว่าพ่อรู้สึกยังไง
อืมมันคือเป็นการเคลียร์ความสัมพันธ์โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องแบบพูดอะไรเยอะแยะใช้สิ่งที่ปูมาทั้งหมดแล้วก็กับอาหารหนึ่งจานกับซีนเนี้ยและจบเลย
แล้วเมนูที่เลือกใช้ผมว่าก็ฉลาดที่มันเป็นเมนูบ้านๆอ่ะมันเหมือนแบบเออพ่อก็ไม่ใช่สายทำอาหารเก่งเก่งอะไรหรอกมันก็ทำเมนูบ้านๆนี่แหละ
ใช่ นึกถึงบ้านเราก็คือข้าวไข่เจียวอ่ะเออคือแสดงให้เห็นว่าในแง่ของความสัมพันธ์ทั้งหมดที่
เออ
Reply หนึ่งเก้าแปดแปด ทำมาเนี่ย อาหารความสัมพันธ์ของคนเนี่ยมันถูกได้คัดสรรและเลือกมาอย่างได้ ชาญฉลาดและก็ถูกต้องกับ moment ของเรื่องที่มันควรจะเป็นอืม
อืม
และนี่ก็คือทั้งหมดของ Reply หนึ่งเก้าแปดแปด เป็นคอนเทนต์สั้นๆที่เราแบบรู้สึกแบบตื่นตื่นเต้นกับมันที่แบบเออเราได้เลือกเฟ้นอาหารจากเรื่อง Reply ขึ้นมานะครับซึ่งเรารู้สึกว่านี่แหละมันเป็นเหตุผลสำคัญที่มันทำให้ Reply มันเข้าไปอยู่ในใจของหลายๆคนได้เพราะว่าด้วยความเรียบง่ายมันก็แฝงไปด้วย
อืม
moment ประทับใจหลายๆอันไม่ใช่แค่ห้าอันนี้หรอกเรายังคงแบบมีซีนอื่นๆที่เราจดจำได้อีกมากมายถ้าในโอกาสหน้าเรามีโอกาสได้พูดถึง Reply อีกเราก็น่าจะนำเสนอได้อีกในในอนาคตนะครับและคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะครับ DominMie บะหมี่แห้งตัวจริงอร่อยมากท้าให้ลองครับผมถ้าใครสนใจ DominMie เนี่ยก็สามารถไปดูได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำได้เลยนะครับหรือจะเป็น Shopee Lazada นะครับหรือว่า ไลน์ Official at DominMie ก็เข้าไปดูโปรโมชั่นตรงนั้นกันได้อย่างเต็มที่นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องหนังติดมันกันได้เรื่อยๆเลยนะครับก็วันนี้หนังติดมันลาไปก่อนสวัสดีครับ